นี่ก็ล้างสะอาดแล้วครับ ล้างสะอาดแล้ว เทลงไป ที่นี่ก็เตรียมทำไปไปหมักครับ เอาไปหมัก เพราะว่าโอ้ย หนักเติบอยู่ ได้มาแล้วล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่เกียร์เข้าไปครับ ตามด้วย ผงชูรสครับ ที่นี่ก็ เป็นการ ซาวขยำครับขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ คนให้มันเข้ากันครับ หมักไว้จะข้าวก่อนผมจะเฮ็ดไว้แดดเดียวน้ำ ก็ชิ้นหนึ่งให้เมียกับลูกครับ ผมมักกินปลานี่นะครับ ปลา ปลาเอียงก็ ปลาตะเพียนบ่ อันนี้ผมกินปลาตะเพียน เมียตอนแรกว่าจะกินปลานิลแต่ผมเห็นเห็นปลานี่ผมเลยซื้อมานี่มันเป็นเป็นปลา ปลาขยงนะครับ ปลาขยงบ้านเฮาแหละ เปลี่ยนบรรยากาศครับ มื้อนี้กินข้าว กับนึ่งปลาก่อน แต่ส่วนไอ้ที่ตากแดดก็สิตากไว้ต่างหาก ไปทอดกินมื้อใหม่อันนี้อยากให้มันเข้ากันครับ เฮาก็ ตบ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 ให้มันเข้ากัน เข้ากันอร่อยอร่อย ต้องไปหาแนวมาวางตากแดดด้วยครับ ส่วนที่ เฮ็ดเป็นแดดเดียวผมก็จะไว้ต่างหากครับผมจะเอาไว้แต่ตัวน้อยๆนะครับ ตากไว้ให้ลูกกินอันนี้ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ากันเด้ ผมเสียตัวน้อยมาตาก เอาไปทอด สีมันสวยดีครับพูดถึงว่า สีมันสวยดี เอาไว้ยักโตดี เอาไว้ยักโตดี ตัวน้อยๆ ตัวใหญ่สิหนึ่งนะ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ นี่น้อย อันนี้น้อยกว่ากันหลาย นี่ก็ใหญ่ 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 พอแล้วล่ะครับ อันนี้เอาไว้หนึ่งครับ อันนี้เอาไว้หนึ่งกินซะ หัวนี่ก็เทียน เอาไว้ให้หมาครับ เอาเหลือไปทำนี่ที่ตากแดดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวโอ้เลขสวยครับ เก้าตัวครับ ไว้จะทอด นี่ก็ได้ผักเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ดิไปใส่ปลา ใส่ปลาก่อน นี่หม่องว่าง ปากว่างไว้ก่อน ปากไว้ก่อนครับนี่เป็นปลา เอาเดี๋ยวมาใส่ซึ้งครับ อันนี้เป็นเครื่องข้างในครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตามจริงบางคนที่บ่ใส่เด้อครับแต่ว่าผมใส่อันนี้ ใส่เกียร์จักหน่อยครับ บ่มีหยังดอกปัดที่นี่น้ำมันสิ ฟ่งขึ้นมานะ แต่ว่าไอ้ปลาเราก็ไปเหยียบเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้เกี่ยวกันกับ ส่วนปลาเด้ออันนี้คือว่า ปลาเนี่ยครับ ปลาเราก็สิเอาโตที่ว่า มันนั่น ใหญ่ๆอย่างน้อยเนี่ยคือว่าปลาพวกตะเพียนเนี่ยใส่ก่อนครับ ใส่วางเรียงไป เปียงคือจังใส่ก่อนครับปลานี่เพราะว่าปลานี่มันนานสุกครับ ที่นี่ก็ใส่ม้วนตัวน้อยๆลงไป ข้างบนครับ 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 น้ำนี่ก็เดือดได้ที่ครับผมใส่อัน ตะไคร้ไปน้ำ ก็เป็นหัวนี่ผมจะใส่ใส่ไว้ให้หมานะครับ หัวปลาน้อยๆ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ ข้างครับ ข้างใส่หม้อซึ้งเลย โอ้ย ร้อน นี่ข้างใส่หม้อซึ้งเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็ ฝาปิด ฝาซึ้งปิด ที่นี่ก็รอสักพักครับ โอเคครับ